มาแล้วผู้รักปลาตังโกโอ้คู่จิ้นคู่จิ้นคู่จิ้น
ผู้รักไปต้องโก ผู้กิ้ง
คู่จิ้นปลาตังโกแม่เฮ้ยเฮ้ยกันทับบ่ทวงกับบ่หยับหนีได้อมันนึงอยู่ใกล้กันนึง
ว่าได้อยู่ใกล้
อืมอะไรอันอะไรอยู่ใกล้
บ่ลูกว่าได้ยับหนีลูกยับมันสดวัฒนะได้ยับไปสดพุ่นอืม
บ่ เขาขี่ไส้เนาะมันจะเกี่ยงกันบ่
อืมแมน
โอ้โอ้คือว่าล่ะมันเจ้ายางออกห้องน้ำกันเนาะใส่เสียคู่มันมึงกวงร่องคว้างว่า
เจ้าคือจอบดิจ้ะ
บ่ได้จอบมันเห็นเลยมันบังเอิญ
อาจจะ
นี่ดีฉันกับบ้านมูเทอร์ไปแล้วเขายางมาความสิสตาร์ทรถเอ้ายางน้ำกลนกันลองคองลองคองอยู่อื้อ
พี่จังถ้าปลูกดีๆพี่น้องครับพี่แจกมาปลูกคือบ่ทัน
ปลูกอยู่แต่ว่าอันอันบ่แม่นเสียงผู้ชายเด้จ้า
เสียงพอดีป่ะค่ะแม่ คนไหนแม่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ยี่ว่าจะว่าหยังก็ยี
นะเห็นไหม
เสียงพอด
เจ้าชายขวัญผวากำลังเหียนกระดูก
เสียงทอดบ่
มันกำลังเป็นสาว
ขวัญบอกว่า
ได้
อืม
จานเก้าไอ้พงจานเก้าไอ้
ได้แจ๊ก
ฮะ
พง
กินเขาวก็ยังก่อน
ต้มไก่เจ้าแบบบักขามอ่อน แบบบักขามอารมณ์ดี กินหลาย ๆ เด้อ กินแล้วก็ไปนอน
ซ้อมนอนก่อนเลยมันธรรมดาเนี่ย
ซ้อมนอนไว้
ซ้อมนอนก่อนเลยเดี๋ยวมันจะนอนบ่หลับนะเวลาเอาจริงๆ
อืมเขาต้องซ้อมนอนยามกลางเว้นน้ำ
อันนี้คือเซตที่สองเลยพี่น้อง
เวลาเราออกงานเขานอนเว้น
เซตแรกออกไปแล้วกินเขาว
เสร็จแล้วออกไปแล้วครับ
ถึงเอาแล้วเราต้องนอนนอนเว้นครับซ้อมนอน
อันนี้เซตสองครับพี่น้อง
ปนกุ้งแซ่บแซ่บ
ไปพร้อม
โอ้ย
แม่บอ
ครับ
แกบอกกอก
อือฮึ
เขาปนทุกกินได้เนี่ย
ผู้ใดปนพี่แจ็คเตะ
คันว่าว่าเกมบอลบ่ได้เฮ็ดกินได้นี่เออกูจักว่าเกมบอลว่ากินดิบก็ได้เฮ็ดสุกไว้ท่า
อืม อืมเอาแก้มมาหอมเนี่ย
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยใหญ่ยีก็จะเป็นขึงตาสักคักเนาะหอมซ้ำนี่นึงก็ได้
อืม
บางแดงโซดาบางน้ำนี่ข่อยมาสั่งแต่ก่อนหมู่ผมเขาจะได้กินชาติไหนฮะอืม
ให้แล้วล่าสุดให้แล้ว
กลายเป็นต้มไก่อารมณ์เสียแล้วบ่เนี่ยย้อนแดงโซดา
บาง
ย้อนอารมณ์ดี
บางนึงนี่ บางนึงนี่ต้มไก่อารมณ์ดีอยู่
อืม
ดีพี่น้อง
บัดนี้แดงโซดานานมาหลายเลยเป็นต้มไก่อารมณ์เสีย
เหลือตอนเหลือตอนไก่ไว้ให้พร้อม
ลมเสียเลย
พงลำเพลินตักตอนไก่มาให้
แซ่บบ่
แต่ว่าจะมีคนอยู่อยู่
มื้อที่ซอยจูพะนะเขาว่าโอ้ยเกมบอลบ่ได้กินน้ำหมูล่ะกันบ่มีน้องงัว
จะมากินมากินงัว
บ่กินเนื้อแต่ว่ากินน้องงัวกูก็เงินคือกัน
น้องน้องงัวมันได้จากการเกิด แต่สิ้นงัวได้จากการตาย
โอ้ย มันก็ได้จากการเสื่องกันคือเก่าล่ะในก็ได้นะว่าได้เถอะงัวกับเสื่องกันคือกันกับคนล่ะเราซื้อหมูมาก็ได้เอาลาบหมูบ่น้ำตกเนาะ
อุ้ยน่ารักแท้
ซื้อมาสิเฮ็ดสุกิน <laughs> เจ้าเป็นผู้ดังไฟเด้อ
โอ้ย ตอนเทน้ำตัวมันต้องได้ย่างก่อนเนี่ย
กันแล้วเจ้าเป็นผู้ดังไฟยังว่าเขาบอกเจ้าดังไฟ
ให้ผมเป็นคนดัง
ตอนนั้น เออเจ้าเป็นคนดังเลยมอบให้เจ้าหน้าที่เป็นคนดัง
เป็นคนดังครับพี่น้องครับดังไฟเด้
อืม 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 ดังไฟ อันถ้าคุณก็กินเขากันนะพี่น้อง กินข้าวน้ำกันซ้อมน้ำได้แล้วก็เฮ็ดแนวอยากน่ากินสู้กันกินนั่นสิล่ะ
ขอบคุณพ่อประดำนะครับ
แต่ว่า
วันนี้
อเมซอนก็บ่ได้กินของเขาดอกอืม
วันนี้
เขาเป็นตลกเขาซื้อแดกเองเด้ออเมซอน
ซ้อม ซ้อมเออเออเออเขาเป็นตลกเขาซื้อเด็กไว้
แดกเอง อืมธรรมดาล่ะ
บันนี้อัน
เป็นจังซี่ล่ะ
เฮาเฮา
กินน้ำบอลก็ได้เนี่ย
เฮาซ้อมล่ำซ้อมล่ำแล้วกินข้าวแล้วบัดนี้เฮาไปซ้อมนอนดิ
บ่บ่ บ่มักดูดต่อคน
ซ้อม
มันบ่มัน
เฮ้ย
นอนดิบัดนี้
บ่เสียดอกมันบ่หักมันดูได้อยู่
อืมเจ้าของมีผู้ดูดน้ำอยู่นั่น
ยายแจก ยายแจก
หึ
คือว่าเป็นตะเลียตวนไทยเฮาแต่ตลกได้ซื้อกินเอาบ่
เอา แม่นตลกเป็นสั้นล่ะมันอาภัพเกิดมาเป็นจังซี่ล่ะอย่าเป็นตลกเจ้าสอยากเป็นมันนี่
อืม
บอกบอกพีดเลยคันมันไว้ตัวท่านตอนนี้ไปหัดล่ำพระเอกโลดอืมเห็นบ่
เมื่อนี้ทุ่มพระเอกเพิ่นมีอเมซอนอเมซอน
เป็นพระเอกอยากได้หยังก็ได้กิน อ้าปากขึ้นว่าอยากนั่นอยากนี่ได้กินบับ
พวก
มันตลกที่ล่ะ
พวกน่ะหมอลำ
อืมคุณ
อ๋อแต่ลาลาก็เอามาสู้กินอยู่ได้ล่ะคุณน่ะเป็นกล้องคุณน่ะ
กับฟังแต่ซื้อมาแน่สละ
อืมสละสละแล้วเจ้าไม่เฮากินเนาะ
อืม
คำว่าสละนี่คือทิมเลยเด้
อืม
กันมันหวานเพิ่นบ่มาดิเนี่ยมันสมเพิ่นแล้วไม่เฮาอะ
แม่นอยู่
บอกมันแสบอยู่
อืม
แซ่บอยู่ ขอบคุณอีแม่หลาย ๆ เด้อ
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งกาแฟข่อยกับกาแฟมือสองเนี่ย
มันค่อยคือกันตัวนี้เจ้าว่าเขาได้มื้อแรกสันติ
เออ เพิ่นซิมแล้วมันบ่แซ่บเพิ่นเลยเด้ให้ข่อยนี่วาสนาเฮาซ้ำนี่
ตลกเนาะอืม
พี่มันแสบ
ธรรมดาล่ะ อืม
อีเมียมาจัดการ
กินหลาย ๆ
กาแฟมือสอง
เป็นทีมแล้วมันบ่แสบ
เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นซิมเบิ่งมันบ่แซ่บเพิ่นเลยเด้ให้
ไอ้ปอนเอามากินน้ำแน่บักสาราจักสองหน่วยแน่อันนี้เซตสองพี่น้องเซตแรกอิ่มไปแล้ว
ต้มไก่กันเนี่ย เพราะว่าสิได้ซ้อนน้ำเหมือนบ่นี่.